สวัสดีกันด้วยนะครับ จากการห่างหายกันไปนานที่ผมไม่ได้อัพคลิปเพราะไม่ค่อยว่างกันนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาอัด Minecraft ใน map ก่อนจะชื่อ map บล็อก Hell หรือด่านเทเลใน Talerunner นั่นเองบล็อกนรกแล้วมั้ง อาจจะอะ เกิดวอตเตอร์ อือหืออีตกเลย โอ้โห รู้สึกกูจะกลับไปนะเนี่ย เนี่ยอย่านะมึง เออเฮือไม่โดนกูหรอกสัตว์ กูขอโทษ เออเฮือกูเงือบ นะครับ ไม่ผ่านก็อะนะ อาจจะอะไม่โดนกูหรอกไม่เอ้ยเดเดกูหรอก อะ อืม คิดว่ากูจะยอมมึงง่ายๆเหรอ อะเฮือ โอ้ สุดจะยากไปนะครับ สมชื่อจริงๆด่านนรก ด่านบล็อกนรก จะรีบไปไหนเนี่ย อะเฮือ เออตก เอาดีๆครับคลิปนี้จะมีความยาวประมาณเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้สินะ เออเฮือไอ้เหี้ย กำลังจะรอดแล้ว เกียร์ตั้นรู้สึกกูจะเกลียดมันเพิ่มมากขึ้นนะ อะเฮือไม่โดนกูหรอกกูขอโทษ เอามาเอามา ไม่ยอมหรอก บล็อกฮิล มันฮิลตรงไอ้เหี้ย skeleton นี่แหละนรกชิบหายเลย อือหือ กูจะต้องผ่าน บอกแค่นี้ อะเฮืออะเฮือ นับได้ช่วยนับหน่อยผมตายกี่รอบแล้วนะครับ อุ้ย จะห่างหายการกันเป็นนานนะครับ ก็ผมไม่ค่อยว่างจะอัพเท่าไหร่ มีคลิปอยู่ไม่ได้อัพ อืม มันจะไม่ใช่แล้วนะ บล็อกบล็อกนี่มันน่าไม่ใช่บล็อก เดี๋ยวนะครับ ขอสักครู่ ไหนวะ ไหนวะ ช่างแม่งครับ เขาอาจจะปิดเมฆอะ เสียเวลานะ มันน่าจะยากไอ้ตรง skeleton นี่แหละ บองตรง บองตรง มึงจะยิงตามกูอีกนะ อ่ะกูต้องมาเคลียร์กับมึงใหม่ อาจจะอะ บองตรง ยากจุงเบย ยากจุงเบย ยากฟักแดด อ่ะดื้อ เออมึงตีกันเองไป ไม่ต้องมาสนใจกู เครียดละ ว่าจะปรับเป็นคีทีมันก็ไม่ดีนะ เล่นอย่างมีนิสัยที่ดี ชักจะเริ่มเบื่อแล้วนะ ว่าจะรอดแล้วอ่ะ ไม่โดนกู โอ้ อืมเพลงมาได้ตรงจังหวะมาก โอ้แหลกอืม ขอโทษนะครับ ไม่ไหวจริงๆ เอ๊ะโทษเมื่อกี้ น่าเกลียดไป อยากรู้จริงๆนี่มันคำสั่งอะไร สปาพอยโอเคโอเค กำ อ่ะผมยอม โอ้รู้สึกผมจะ สมาธิจะหดหายไปแล้ว เอ้า โอเคนะไม่ไหวจริงๆเพลงนี้ก็นะ อืมยิงกูไม่เข้าแล้วกูเป็นคนเหล็ก เนี่ยนะมึง เพื่อไม่ได้เด็กกูหรอกสัตว์ เข้าใจละ แมน จะ จะ อืม นี่ก็น่าจะรู้อยู่ ก็นะแล้วมันขึ้นยังไงล่ะเนี่ย สักครู่นะครับ อ๋อ ตายกู ตายเหี้ย อือหือคือทีมให้กูได้แดกเลยใช่ไหมเนี่ย เกียวตั้งตามเราใช่ไหมดีมาก เชี่ย อือหือ เอ้า กำ แหม ไม่บอกนึกว่าพะแนงหมูเนี่ย อาจจะ อาจจะ แหม อาจจะ กูรู้แล้วโอ้ไม่ได้ อาจจะ อือหือ เอ้ากำ กูยอม เอางี้ เอางี้เลยแล้วกันนะครับ นี่ได้ละ เอาแล้วกัน ผิดผิดโทษโทษ ขอหน่อยแล้วกันนะครับ Sorry everybody นะครับ โอ้ยเขาแก้มือเขาแก้มือ เอ้าเฮีย มึงเล่นกูอย่างนี้เลยเหรอ เออเฮือ ตืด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  ขอลากันไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ